สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการช่างสงสัย citiza Channel นะครับ ช่างสงสัยเนี่ย สมมุติสมมุติตัวเองนะ สมมุติตัวเองเป็นเจ้าบ้านเนาะแล้วความปัญหาของบ้านมันมีมากมายเลย ในฐานะที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าปัญหาที่สงสัยเนี่ย ผมก็จะต้องไปสอบถาม ปกติแล้วผมมีช่างประจำอยู่แล้วนะครับ วันนี้ขอต้อนรับคุณสมเกียรติชูแสงสุขวิศวกร แล้วก็เจ้าของเอ่อเจ้าของเพจช่างซ่อมสร้างสวัสดีครับพี่สมเกียรติครับ
สวัสดีครับ
คราวที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของบ้านร้าวลึกตอนคานร้าวเราโหปัญหาเยอะมากเลยขนาดคานอย่างเดียวนะ เห็นรอยร้าวต่างๆนี่แทบตกใจเพราะว่ามันเป็นโครงสร้างแล้วเนาะโอ้เราเราระดมใส่ปัญหากันใหญ่เลย แต่ทีนี้คราวนี้มาหาวิธีการแก้ปัญหาหน่อย แขกรับเชิญของเราคุณพงศ์กฤษคำราชาวิศวกรโยธาระดับสิบช่างเอ่อการไฟฟ้านครหลวงสวัสดีครับคุณ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
พงศ์กฤษ อ่ะคุณสมเกียรติเชิญเลยครับผม
เออเราเราเรามาคุยกันต่อเรื่องของเอ่อรอยรอยร้าวว่าร้าวแบบไหนนะฮะแก้ยังไงเออเอาคุณคุณพงกิจครับเออเอาเอายกตัวอย่างเอารูปมาให้ดูเลยครับว่าร้าวแบบไหนเราปัญหามันคืออะไรแก้ยังไงครับ
ครับ
คุณ
ได้ครับรูปจากรูปนะครับ จากรูปนะครับจะเห็นว่ารอยร้าวที่เกิดขึ้นในคานเนื่องจากแรงเฉือน
เอ่อ
แรงเฉือนคืออะไร แรงเฉือนก็คือน้ำแรงที่มีน้ำหนักลงมากระทำกับคาน โดยที่การออกแบบการดีไซน์ของคานเนี่ยไม่เหมาะสมมีขนาดเล็กเกินไป แล้วก็ที่สำคัญคือเหล็กในคานไม่มีเหล็กปลอกหรือหรือมีเหล็กปลอกที่ในระยะที่ห่างเกินไป ไม่สามารถรับแรงเฉือนได้ โครงสร้างชนิดนี้บ่งบอกถึงว่าการรับน้ำหนักที่มากเกินไปของโครงสร้างนะครับ จะเกิดในแนวรอยร้าวเกิดขึ้นในแนวเฉือนนะครับ ในแนว สี่สิบห้า องศาบริเวณคานนะครับ เริ่มจากตัวเสาวิ่งเข้าไปสู่กลางคานนะครับ รอยร้าวตัวนี้เกิดขึ้นนะครับ
เอ้เอ้เอ้รอยร้าวแบบนี้มาจากเอ่อเหล็กปลอกน้อยไปใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับเหล็กปลอกที่อยู่ในคานมีระยะห่างที่มากเกินไป หรือมีขนาดไม่เหมาะสมนะครับ ในการออกแบบ
โอ้อย่างนี้อย่างนี้เอ่อตอนทุกวันนี้เนี่ยมันมีข้อเอ่อระเบียบใหม่ของเอ่อการออกแบบใช่ไหมฮะเรื่องป้องกันแผ่นดินไหวแล้วก็มีการให้ให้เสริมเอ่อเหล็กปลอกให้เยอะขึ้นถ้างั้นมันก็แก้ปัญหาตรงนี้ได้สิจริงไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับกรณีที่เกิดแผ่นดินไหวเนี่ยอาคารที่เป็นพวกโรงงานพวกบ้านอะไรทั้งที่รับน้ำหนักได้เยอะๆเนี่ยครับจะต้องมีการออกแบบเหล็กปลอกให้มีความถี่มากขึ้น มี diameter ที่ขนาดหน้าตักใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือจะต้องมีแรงขนาดที่ระยะห่างที่ถี่ๆนะครับ ป้องกันได้ครับ
อืมคือถ้าถ้าเผื่อว่าบ้านบ้านเอ่อที่สร้างใหม่ แล้วเราออกแบบด้วยเอ่อเขาเรียกมาตรฐานที่สามารถรับแรงแผ่นดินไหวได้ด้วย เอ่อปัญปัญหาแบบนี้อาจจะเกิดน้อยลงถูกไหมครับอืม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับปัญหาที่จะเกิดขึ้นน้อยลงครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับอ่ะต่อต่อเลยครับต่อเลยครับ
รูปที่สิบสองนะครับรูปที่ แรงรอยร้าวที่เกิดขึ้นในคานเนื่องจากแรงบิด แรงบิดก็คือก็คือแรงที่มีกระทำด้านปลายด้านหนึ่งของ ปลายด้านใดด้านหนึ่งของคานมีน้ำหนักกดลงมากระทับเกิดแรงบิดแรงบิดเกิดขึ้นนะครับและเราในฐานะวิศวกรออกแบบเนี่ยไม่ได้คำนึงถึงว่าเหล็กที่ใช้ในการรับแรงบิดเนี่ยเหมาะสมหรือเปล่าไม่ได้รับแรงในส่วนของแรงบิดก็จะส่งผลให้รอยร้าวที่เกิดขึ้นในคานได้ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้แรงบิดนี่ยังยังไงฮะอย่างสมมติว่ามีมีคานมาฝากนี่ก็เกิดแรงบิดได้ใช่ไหม
ส่วนใหญ่แรงบิดที่เกิดขึ้นเป็นเป็นคานยื่นครับพี่สมเกียรติเป็นคานยื่นออกไปจากตัวอาคารแล้วมีน้ำหนักลงมาตรงปลายปลายปลายคานนะครับน้ำหนักที่เกิดขึ้นลงปลายคานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเกิดแรงบิด เข้าถ่ายกำลังเข้าไปในส่วนของคานนะครับและสุดท้ายก็คือต้องถ่ายไปในเสาแต่กรณีนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้ดีไซน์สำหรับคานไว้ไม่สามารถรับแรงบิดได้ก็ส่งผลให้เกิดรอยร้าวในคานได้ครับ
ก็พวกพวกระเบียงสิใช่ไหม
ครับปลายคานส่วนใหญ่จะเกิดที่ปลายคานเป็นคานยื่นนะครับแคนติลีฟยื่นออกไปครับ
ก็ก็อย่างอย่างระระเบียงใช่ไหมเสร็จแล้วก็มีเอ่ออาจจะต่อเติมเอ่อหรือหรือมีคืออะไรตรงตรงปลายระเบียงก็มีน้ำหนักมากด
ใช่ครับใช่ครับ
ก็ก็จะเกิดแรงตรงพวกนี้อยู่
ใช่ครับ ใช่ครับมีน้ำหนักที่ลงมากระทำปลายปลายคานเป็นส่วนใหญ่ครับ อ่ารูปนี้ก็คือรอยร้าวในคานเนื่องจากเหล็กเป็นสนิมนะครับกรณีที่มีรอยร้าวในอาคารเนื่องจากน้ำหนักข้างบนไม่ได้ตามมาตรฐานหรือว่าดีไซน์คานไม่เหมาะสมนะครับเมื่อเกิดขึ้นก็ทำให้คอนกรีตที่อยู่ในคานแตกร้าวส่งผลให้เหล็กที่อยู่ในคานเนี่ยแตกเป็นสนิมขึ้นมานะครับสนิมก็จะเบ่งทำให้ไอตัวคอนกรีตรับน้ำหนัก เบ่งตัวออกมานะครับนะครับจะเห็นว่ามีรอยร้าวบริเวณคานนะครับ เห็นเหล็กเลยซึ่งจะต้องรีบทำการแก้ไขนะครับตัวนี้ในกรณีที่เห็นเหล็กนะครับ
เอ่อไอ้อันนี้รอยรอยร้าวก็คือรอยร้าวใต้ท้องคาน
ใต้ใต้ท้องคานครับ
อืม
ในส่วนของคานก็มีอยู่ที่ประมาณนี้ครับในส่วนของรอยร้าวที่คานครับ
เอ่อแต่ถ้าถ้าจากอย่างเมื่อเมื่อกี้เอ่อเรื่องของถ้าพื้นเอ่อน้ำหนักเยอะมากๆเนี่ย กดลงมาเอ่อ รอยรอยร้าวก็จะอยู่ที่กลางคานก็จะมีเป็นรอยรอยรอยแตกขึ้นมา
ใช่ครับ
ตรงๆได้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
หรือ เอ่อแต่ถ้าถ้าคานที่มันเอ่อเขาเรียกบ้านที่สร้างมานานแล้วคานที่มันแอ่นตัวโดยที่น้ำหนักก็ไม่ได้เกินเลยมันมันก็แอ่นได้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับบ่งบอกถึงได้เพราะอายุการใช้งานของคอนกรีตโดยทั่วไปก็จะมีการเสื่อมสภาพตามระยะเวลาครับ
อืม อ่าแล้วแล้วอย่างนี้ซ่อมซ่อมยังไงครับ
ก็อันดับแรกก่อนที่จะซ่อมเนี่ยต้องมีการคำนวณก่อนว่าโครงสร้างคานตัวนี้มีความเหมาะสมไหม ถ้าจำเป็นจะต้องสแกนเหล็กเสริมในคาน ก็ต้องทำการสแกนดูว่าเหล็กเสริมของท่านที่มีอยู่เนี่ยขนาดหน้าตัดเท่านี้ ความยาวขนาดคานเท่านี้ มีเหล็กเสริมกี่กี่เส้น มีหน้าตัดพื้นที่หน้าตัดเท่าไหร่ แล้วก็ไปคำนวณดูว่าน้ำหนักที่ลงมาเนี่ยในการคำนวณเนี่ยเหมาะสมกันหรือเปล่า อันดับแรกดูจากแบบก่อน เมื่อดูจากแบบแล้วปรากฏว่ายังมีมีรอยร้าวที่เกิดขึ้น ก็ทำการซ่อมแซมครับ อาจจะเสริมกำลังเพิ่มการให้มากขึ้นนะครับ เป็นขั้นตอนแก้ไขต่อไปครับ
ครับในฐานะเจ้าของบ้านเนี่ยเราจะยัง เคสไหนแบบน่ากลัวอย่าอยู่ต่อเลยเคสไหนอยู่ไปเหอะแต่ก็ค่อยๆซ่อมได้อะไรอย่างนี้ครับ
กรณีที่เกิดขึ้นในรอยร้าวในคาน กรณีที่น่ากลัวที่สุดก็คือการทรุดตัวของโครงสร้าง นะครับ กรณีที่มีการต่อเติมของบ้านและมีการทรุดตัวเนื่องจากใช้ใช้เสาเข็มไม่เท่ากัน ด้านหนึ่งยาวอีกด้านหนึ่งสั้นนะครับ การทรุดตัวจะเกิดขึ้นไม่เท่ากัน รอยร้าวที่เกิดขึ้นในคานก็จะเกิดขึ้นแนวเฉียง สี่สิบห้า องศานะครับ ก็ทำการ ตรวจสอบได้เลยครับว่า อาคารของท่านมีการทรุดตัวโครงสร้างที่ไม่เท่ากันนะครับ จะต้องรีบทำการแก้ไขเสริมกำลังหรือไม่ก็ตรวจสอบรายละเอียดต่างๆทางด้านวิศวกรให้มาทำการผู้เชี่ยวชาญดำเนินการแก้ไขครับ
ผมผมว่านะไอไอ อะไรปลอดภัยไม่ปลอดภัยอันแรกอะคุณดูก่อนนะว่าบ้านคุณอะเอาน้ำหนักอะไรเกินไปกองไว้หรือเปล่า
อ่า
ถ้าถ้าเกินเกินเกิน
อ๋อ
<laughs> เยอะๆเอาไปกองไว้ยังไงก็ไม่ปลอดภัยนะครับ เอ่อส่วนไอไอไอรอยร้าวเนี่ยมันก็แค่ฟ้องบอกว่าโอ้ยไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวแล้วหนักไปแล้วอะไรเงี้ยมันมันก็จะฟ้องออกมานะครับคือคืออันอันแรกเนี่ยเราดูก่อนว่าเราใช้
ครับ
คืออะไร ไอไอบ้านเราอาคารเราเนี่ยเราใช้ผิด
อืม
วัตถุประสงค์ในการออกแบบมาหรือเปล่าถ้าเผื่อว่าเราเราตรวจสอบแล้วเออทุกอย่างมันถูกต้องนะก็อย่างอย่างที่ทางเอ่อคุณพงศ์กิจบอกนะฮะก็อาจจะเรื่องของการทรุดก็ได้อะคือมันมีเหตุได้หลายๆอย่างนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเห็นเราเห็นว่ามันมีร้าวแล้วเนี่ยเออ
ครับ
ให้ให้ให้ผู้รู้ดีกว่านะฮะไปไป
อืม
วินิจฉัยดูนะครับว่าเออมันมันเกิดจากอะไร บางรอยอาจจะไม่มีปัญหาก็ได้แต่บางรอยอาจจะโอ้ตอนนี้มันแค่เพิ่งจะฟ้องนะอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเผื่อว่าเกิดจากการที่เราใช้ผิดวัตถุประสงค์ในการออกแบบเอ่อแม้แต่ว่าเพิ่งจะเริ่มต้นที่เรากองขึ้นมาเนี่ยรอยมันนิดเดียวแต่แป๊บเดียวอาจจะอันตรายเลยก็ได้ครับ
ครับ ครับ เมื่อสักครู่นี้ คุณสมเกียรติพูดถึงเรื่องของ ไปดูก่อนว่าเราใช้บ้านผิดแบบไปหรือไม่ผมเคย เราเคยคุยกัน ว่าถ้าบ้านคุณน่ะเป็นที่พักอาศัยแล้วคุณไปทำเป็นโรงงานแล้วก็เอาเครื่องจักรเอาเอ่อวัสดุอะไรไม่รู้ไปกองข้างบนอะไรเงี้ยอันเนี้ยคือการคือการใช้ผิดวัตถุประสงค์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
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 เอ่อเอ่อคุณคุณพงศ์กิจเวลาเราออกแบบบ้านเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็ออกแบบโรงงานน้ำหนักเท่าไหร่ทั่วๆไปอะ
ครับ ครับโดยทั่วไปถ้าเป็นบ้านพักอาศัยนะครับก็สามารถรับน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วแต่ว่าขนาดบ้านหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นนะครับแต่โดยทั่วไปไม่เกินสามร้อยนะครับแต่ถ้าเป็นโรงงานเป็นอาคารพาณิชย์ต่างๆก็ตั้งแต่สามร้อยขึ้นไปสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยครับเพราะว่าในส่วนของโรงงานที่จะต้องรับเครื่องจักรเยอะๆการที่ต้องรับ live load เยอะๆครับ
นี่ปปัญปัญหาคือวิศวกรโดยทั่วไปเขาจะไม่ได้เผื่อไว้เยอะแยะขนาดนั้นอ่ะใช่ไหมฮะ
อืม
ครับ
ตอนที่บ้านมันอาจจะอยู่เฉยๆมันอาจจะไม่มีปัญหาหรือว่ามันอาจจะรับน้ำหนักแต่มันก็อยู่ได้อยู่ได้แต่ถ้าเกิดมันเกิดปัญหาจริงๆอย่างเช่นสมมุตินะครับ น้ำรั่ว น้ำรั่วแล้วน้ำมาจากข้างบนเนี่ยมันก็รั่ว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 แล้วก็มันไปโดน เศษกองผ้าหรือกองหนังสือซึ่งมันจะอุ้มน้ำเข้าไปอีกอะน้ำหนักเข้าไปอีกอย่างเงี้ยจะจะทำให้บ้านพังเร็วอย่างนั้นหรือเปล่าครับผม
ใช่ครับจริงๆแล้วไม่ไม่ไม่ต้องคุยเรื่องน้ำรั่วเนี่ยเราคุยเรื่องที่อย่าง ที่เราเจออยู่บ่อยนะฮะก็คือเวลาเอ่ออาอาคารไฟไหม้ แล้วก็มีดับเพลิงเข้ามาฉีดน้ำนะฮะ ที่ที่เมื่อเมื่อสักปลายปีที่แล้วหรือก่อนหน้านั้นจำไม่ได้ที่ที่เขาไฟไฟไหม้กันนะฮะแล้วก็เจอเอ่อคืออะไรดับเพลิงมาฉีดน้ำตรงนั้นมันเป็นเหมือนกับหนังสือเขาเยอะ สุดท้ายตึกมันถล่มลงมานะ
อืม
ไอ้ไอ้ที่ถล่มเนี่ย ไม่ไม่ได้เอ่อเพราะเพราะว่าคืออะไร ไฟไฟไหม้นานอ่าส่วนหนึ่งนะฮะเอ่ออาคารมันก็ล้าแต่ไอ้ที่หลักใหญ่ๆก็คือตัวหนังสือเนี่ยหนังสือเนี่ยมันโดนน้ำ แล้วแล้วมันน้ำหนักมันเยอะขึ้น แล้วมันชุ่มน้ำน้ำหนักมันเกินนะมันก็เลยพังเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะขึ้นนะครับ
ครับอ้าวเวลาหมดแล้วสองนาทีสุดท้ายนะครับสองนาทีสุดท้ายถ้าอย่างนั้นเอ่อช่างบอกหน่อยครับวิธีการแก้ปัญหาบ้านร้าวแบบคานร้าวอ่ะเอาแบบ เอ่อแบบเบาๆจนไปถึงซีเรียสทำยังไงเลยครับเชิญครับ
ขอขออนุญาตเรียนนะครับรอยร้าวที่เกิดขึ้นในบ้านนะครับถ้าเป็นรอยร้าวเล็กๆนะครับก็สามารถที่ใช้วัสดุอุดรอยร้าวได้เช่นปูนซีเมนต์
ครับคุณ
พี ยู โฟมหรือวัสดุยาแนวต่างๆนะครับอุดรอยร้าวพร้อมกับทาสีทับไปนะครับอันนี้คือรอยร้าวเล็กๆนะครับแต่ถ้ากรณีที่มีรอยร้าวขนาดใหญ่นะครับมีความรุนแรงเกิดขึ้นนะควรรีบปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับเพื่อทำการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาที่ต้นตอนะครับเพื่อจะต้องมีการเสริมกำลังโครงสร้างให้มากขึ้นหรือไม่ถ้า แล้วทำการตรวจสอบต่างๆค่าการทรุดตัวต่างๆเนี่ยครับเนี่ยครับมีสองกรณีครับ
โอเคอ้าวช่างประจำบ้านคุณสมเกียรติปิดรายการให้เราหน่อยครับ
เออ คือ รอยร้าวทุกรอยนะครับเออมันมันบอกให้ให้เรารู้ว่ามันเกิดมาจากอะไรเอ่อถ้าสงสัยนะเอ่อปรึกษาผู้รู้นะครับหรือส่งเอ่อคำถามมาที่รายการช่างสงสัยก็ได้นะครับเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะหาคำตอบให้ได้นะครับ
อืมอ่ะทุกคำถามเกี่ยวกับบ้านรายการนี้มีคำตอบนะครับกับรายการช่างสงสัยวันนี้ผมคนส่งสารขจรศักดิ์ เชาว์เจริญรัตน์คุณสมเกียรติชูแสงสุขคุณพงศ์กฤษคำราชาแขกรับเชิญของเรานะครับต้องขอลาแล้วนะครับเราพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ